สุดท้ายพี่ก็มาหาคนช่วยเลี้ยงลูกสินะ
ถ้าไม่ดูแลหลานสาวตัวเองแล้วแกจะดูแลใครกันล่ะ
เฮ้ยก็ได้
หลิงตัง ต้องเชื่อฟังนะอย่าวิ่งไปไหนซีซัว อย่าให้หลานกินอะไรแปลกๆโอเคนะฝากด้วย
รู้แล้ว
เอาล่ะ แม่จะไปแล้วนะ
แล้วเจอกันค่ะแม่
แล้วเจอกันจ้า เพื่อนแกที่ทำกาแฟแอบถ่ายเราตลอด โทรศัพท์แกก็สั่นไม่หยุดบอกไว้เลยนะห้ามเอาฉันไปนินทาเด็ดขาดไม่งั้นแกโดนหนักแน่ เอ้ยบายจ้ะ จู่ๆพี่สาวของหงโต้ก็โผล่มาที่ร้านพร้อมลูกสาวหงโต้โต้อันตรายหงหมี่ในตำนานออร่าจับจริงๆ
สไตล์แบบที่ฉันชอบเลย
สไตล์ที่คุณหวังสูงเกินไป
เธอชอบชานมไหม
ท่านหมากกำลังทำอะไรอยู่
ประชุมอยู่
มีใครอยากเห็นหมาของฉันไหมสาวแซ่หวงเป็นใคร
ไม่อยาก
ใครดึงเสี่ยวห่วงเข้ากลุ่มเนี่ย
ฮิฮิเจาะเข้ากลุ่มหมู่บ้านสำเร็จพี่สาวของหงโต้ทำงานอะไรมีแหล่งทรัพยากรเผื่อเราไหม
นั่นสิมีเผื่อเราบ้างไหม
ใครเตะนักธุรกิจคนนี้ออกไปได้บ้าง
นี่ เย็นนี้หนูอยากกินอะไร
เมาตัวลี
เมาตัวลีเหรอมันคืออะไร
เมา ตัว ลี เมาตัวลี
ฮะ หลานอยากกินเมาตัวลีเหรอ
ครับ
อ๋อมีหน้าล่ะ
นี่ กินแทนข้าวไม่ได้นะ
มะขามกวนคุณไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
มาลองสิ ไง
อืม
ทำไมจู่ๆพี่สาวของคุณมาล่ะ
ใครจะไปรู้นะว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นมา พี่น่าจะรู้ว่าฉันลาออกก็เลยอยากให้ฉันกลับไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อ แล้วคุณอยากทำงานที่ไหนล่ะ
กลับปักกิ่ง
ตัดสินใจแล้วเหรอ
อืม ฉันใช้ชีวิตที่ปักกิ่งมา10 กว่าปี คุณคิดดูสิสภาพอากาศรสชาติอาหาร ฉันต้องปรับตัวใหม่หมด ไม่สู้กลับไปปักกิ่งไม่ดีกว่าเหรอ
แล้ว คุณเจอชีวิตที่ต้องการหรือยังเนี่ย
ตอนนี้ทำได้แค่ตัดตัวเลือกออกไปอันไหนไม่ต้องการก็ตัดออก
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสินะ เมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่ปักกิ่งเนี่ยผมก็ชอบไปขี่ม้าที่ฟาร์มหวายโหรเนี่ยพอได้อยู่กับม้าไม่มีตึกสูงๆรู้สึกใจสงบลงมากเลย
คุณไม่ไปเดทเหรอ
เดทบ้าอะไรเล่าเรียนจบผมก็ไม่มีแฟน
ทำไมล่ะ
ก็แผนกที่ผมทำส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเยอะกว่าส่วนผู้หญิงก็แต่งงานหรือมีแฟนกันหมดแล้ว
อืม ไม่สิ ฉันหมายถึงว่าหลังเรียนจบทำไมคุณถึงยังไม่มีแฟน
คือผู้หญิงคนนั้นน่ะหลังจากที่เธอไปเซินเจิ้น ผมก็ plan ชีวิตเอาไว้ว่าจะทำงานหาประสบการณ์เก็บเงิน 2-3 ปีแล้วค่อยกลับบ้านเกิดแม้จะมีผู้หญิงมาชอบพอได้ฟังแผนการใช้ชีวิตผมแล้วส่วนใหญ่ก็เลิกกันไป
ฮ่า
แล้ว คุณมีความรักล่าสุดเมื่อไหร่เหรอ อืม
5-6 ปีก่อนได้แล้วมั้ง
ไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานก็เป็นลูกค้า น่าปวดหัว
สรุปก็คือยังไม่เจอคนที่ชอบ
อืม
คุณเนี่ยตั้งสเปคไว้สูงมากเลยนะสิ
<laughs> ไม่ใช่หรอก ฉันชอบก็พอแล้ว
เอาแล้วเรื่องบ้านรถเงินฐานะทางครอบครัวอะไรพวกนี้แล้ว
มีก็ดี ไม่มีก็ได้ แค่รู้จักพัฒนาตัวเองก็พอ
เงื่อนไขแบบนี้ยิ่งหายากคุณรู้ไหม
เหรอ
อืม
<laughs>
<coughs> เออ พรุ่งนี้คุณจะพาพี่สาวคุณกับลิงตังไปเที่ยวที่ไหนอะ
หลิงตังพรุ่งนี้อยากไปเที่ยวไหนจ๊ะ
หนูอยากไปดูลูกม้า
ลูกม้าเหรอ
อืม คุณลุงก็อยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ ลูกม้าที่ลุงทำคลอดน่ะเหรอ
อืม
ได้พรุ่งนี้ลุงจะพาหนูไปดูลูกหมานะ
ค่ะ
<laughs>
คุณไม่ทำงานเหรอ
เฮ้ยพี่สาวคุณมาทั้งทีแถมเอาลูกมาด้วยผมว่าขับรถไปเองน่าจะสะดวกกว่านะผมเป็นไกด์ให้เองนะ
พรุ่งนี้คุณต้องไปต้อนรับเจ้าของร้านหนังสือไม่ใช่เหรอ
ที่จริงก็เตรียมการไว้บ้างแล้วแถมเขาจะมาเวลาไหนยังไม่รู้เลยไม่ต้องห่วงมีเวลาอยู่เนอะ
อ๋อ ตกลงค่ะ
ไปดูลูกหมากัน
ฮัลโหล มาถึงแล้วนะ ออกมาได้เลย
แม่คะ
ไง
พี่ คนนี้คือเซี่ยจือเหยา พวกเราเรียกเขาว่าหัวหน้าเซี่ย
ฉันรู้แล้ว หัวหน้าเตี้ยที่ประกาศหาคู่ใช่ไหม
พี่ฮองมีสวัสดีครับเรียกผมเสี่ยจือเหยาก็พอแล้วหาคู่อะไรเขาล้อเล่นนะครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รบกวนหน่อยนะคะ
<laughs> ไม่เลยครับระหว่างทางช่วยออกความเห็นเรื่องเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะครับขึ้นรถเถอะ
ขึ้นรถเถอะ เป็นไงบ้าง เมื่อคืนหลับสนิทไหม
ไม่เลย กำแพงไม่กันเสียงเลย แถมยังมียุงแมลงบินว่อนไปทั่ว แถมผ้าปูเตียงก็หยาบมาก ไม่สบาย
โถพี่นี่เป็นโฮมสเตย์ที่ดีที่สุดแล้ว ทนหน่อยแล้วกัน
อืม
พี่หงหมี
หืม
พวกคุณมีที่อยากไปที่ไหนบ้างมา
แถวนี้มีสวนเกษตรอะไรไหม อยากพาหลิงตังไปรู้จักพืชผลหน่อย
หนูอยากไปเก็บบ๊วยค่ะ
โอเคจ้ะ
นี่ เพื่อนของคุณที่เปิดฟาร์มออร์แกนิกตอนนี้ปลูกอะไรอยู่
อ๋อ